จะขายที่เนาะ
ขายไปแล้วไง
อ่านั่นแหละเขาซื้อไว้ไงเขาเขาก็จะมาปราบ
อืม ผมไม่รู้เขาขายเท่าไหร่
ตรงนู้นเขาเขาแบ่งขายแล้วว่าบ้านตึกสวยน่ะเขาขายไปแล้วล็อก
เออ เก็บไปที่ไหนเอาไปแล้ว
ไม่มีตังค์เลย แต่จะจะซื้อรถกระบะไงเวลาไอ้เหงียมันเหมาน้ำหมดแล้วมันก็
อืมไม่ได้จ้างใคร
เอาไปได้ เพราะบางทีอะเราเราไปรู้มัวคนนั้นคนนี้แค่มาทำงานใช่ป่ะ
เฮ้ยเลที่มันยุบหายไปมึงเอาไปไว้ไหน
หาเรื่องพูด
นะ
เอาไอ้บัลลังก์นี่คนต้นตีนกูนะไอ้บัลลังก์มันไปก่อนเถอะไอ้ที่หาย
จบ
<laughs>
เดี๋ยวเขาก็สงสัยในหมู่บ้านนี้แหละ
ไม่
เขาต้องเออเดี๋ยวเขาต้องมีคนเด็ก มีคนสืบ
เดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวมันเดี๋ยวต้องมีคนกวาดจับมึงเชื่อกูนี่
เออต้องมีสืบ
ก็ถ่ายกูกูหน่อยดิ เดี๋ยวจะลงเฟซมั่ง
ได้ อ่า
อะไรไอ้ก๊อฟอ่ะ
ก็ดูข่าวว่าตอนนี้อะไรนะเขาเรียกยาบ้าหรือยามาวะเนี่ย
ไม่รู้ ไหนเขาแบบ ฮะ
ยาบ้าหรือยามา
ก็ไม่รู้กันแล้วแต่จะเรียกมันก็อันเดียวกันนั่นแหละ
อ๋อยาบ้า อ๋อพบยาบ้านะ หลายหมื่นเม็ด
สองกระสอบบอกดิ
สองกระสอบโอ้
สองกระสอบอะ แล้วมันมียุบไปด้วยอีกกระสอบนึงมียุบไปมั่ง
เป็น ก็เป็นหมื่นเม็ดเลยเลยนะ
หลายหมื่น
หลายหมื่นเม็ดใช้แมคโครขุดเลย
เออ เฮ้ยไม่โครเข้ามากวาดป่าปกติ
เหรอ
คือเจ้าของที่เขามาจ้างกวาดป่า
อ๋อ
ก็รอยเขาเปลี่ยนมือแล้วเนี่ยที่เนี่ยรอยเขาปักกันแดนเสาใหม่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
ก่อนจะขายที่เขาขายต้นต้นสำสาไปแล้ว
เออ
ตอนนี้ตอนนี้รู้ว่าไอ้พวกไอ้ทีนี้มันมันเริ่มสืบมันเริ่มจะสืบจะถามพยายาม
เจอป่ะ เห็นป่ะ
เดี๋ยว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 ต้องตำรวจลง
ไปเราเนี่ย
ฮะ
ฮะ
เยอะป่ะ น่ะไอ้เพิ่มมาเรื่อยอีกอ่ะ
นั่นแหละบอกว่าเรื่องสองพันต้องสี่
ไอ้ไอ้นี่มาสองหมื่น
สี่หมื่นเม็ดเลยเหรอ
ไอ้ทีนี้กูก็ซ่อนไม่ถูกคดีชิบหาย
เยอะจัง
มึงซ่อนไปแค่หมื่นเดียวมึงซ่อนไปเม็ดนึงเลย
ปากอะที่หาย
บ้าไป
เออ
อืมเดี๋ยวหาเรื่อง
กูต้องตีกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้มันนั่นแล้ว
ถ้าจะมาเดี๋ยวสารสืบลง
สืบ
เดี๋ยวก็รู้
ไอ้เกี่ยวไม่เกี่ยวมันรู้หมดแหละ
เดี๋ยวมันก็รู้
ไม่รู้ว่าแมคโครมัน คุยจากออกไปจากตรงนี้ หรือไปเจอแค่มันไปเจอไปเจอตรงโน้น
หมอไม่โครมันก็ไม่เห็น
เออ พอเป็นถุงสีไอ้ห่อสีน้ำตาลเขาก็เลยนั่นไง
มันก็เลยแจ้ง
มีรถนัก มีรถนักข่าวมาด้วย
อ้าวไม่แจ้งไม่ได้ดิ
แต่ก็คือมาสิ
เออ
แต่ถ้ามันเงียบไม่เก็บ
ไอ้ตรงโน้นอะ ตรงโน้นน่ะทางจะเป็นมันน่ะ
ตรงนู้นนั่นเหรอ
เอ อ
ทางข้างละข้างไอ้ห้างไอ้อาร์ตนะ ที่กึ่งกลางที่ตะมาด
พอทางทางจิวป่ะ
เออ
ที่ว่าตรงนั้นน่ะมันที่ตะมาดเขาตัดต่อท่อ
เพราะว่า เพราะว่าอีช่วง
เออ
ไว้อยู่อะ
หลักเนี้ย
เออ
ช่วงหลักเนี้ยมันเป็นป่าหมดเลย
เออ
อ๋อ
ป่าหมด
ใครเข้าไปนั่งก็มองไม่เห็นแล้วในตรงเนี้ย
ท่วมหัว มันเป็นป่าหมด
เดี๋ยวเขาก็รู้เดี๋ยวเขาก็สืบ
บอกของใครก็มาเอานะ เอาบัตรประชาชนมายื่น
กู
<laughs>
บทภาษากูมีพอดีไอ้
เออ
มาไอ้เพื่อนมา
ยาน
เฮ้ย เอ็ง
เพื่อนเดี๋ยวกูเอาไป
ไปนี่
เอ็ง
ยื่นให้
กุญแจรถกูไปนี่เขา
อ่า
ไอไอ ไอ้นั่นของเรา
ฮะ
ติดภาพเลย
เดี๋ยวรอร้อยเวร
บัลลังก์ รอร้อยเวรมา
พี่ไอ้แดง
นา นามานี่ มานี่ก่อน
ไอ้หนุ่มมาดิ
เร็ว มานี่เลยเนี่ยนาเนี่ยยังไงก็นา